กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มานาด้วยนะคะ ไปฟังนิยายกันเลยจ้า
นิยายเรื่องปรารถนาแห่งหัวใจ ในวันที่แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่างของบ้านหลังเล็ก กลางไร่ชาเขียวขจี หญิงสาวคนหนึ่งนั่งมองออกไปยังทิวทัศน์ภายนอก ดวงตาคู่นั้นแฝงด้วยความเหงาและความคิดคำหนึ่ง ปานชีวา หญิงสาวผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายในชนบท หลังจากเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอต้องละทิ้งความฝันในเมืองใหญ่ เธอกลับมาอยู่ที่ไร่ชาของครอบครัว หวังใช้ชีวิตที่สงบสุขและปล่อยหัวใจให้เป็นอิสระจากอดีต แต่แล้วชีวิตที่เงียบสงบก็ถูกทำลายลงเมื่อกริชชายหนุ่มนักธุรกิจผู้หล่อเหลาและทะเยอทะยานได้เข้ามาในชีวิตของเธอกริชไม่เคยสนใจความรักที่จริงใจ เขาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถได้มาด้วยเงินและอำนาจ แต่ในความเย่อหยิ่งของเขาก็มีบางสิ่งที่ทำให้เขาหลงใหลในความงามและความสงบของปานชีวา ในช่วงแรกที่กริชเข้ามาในไร่ชา เขาต้องการซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อขยายธุรกิจของเขา เขามองว่าที่ดินผืนนี้คือโอกาสทางการค้า แต่สำหรับปานชีวา ที่นี่คือความทรงจำและความรักของครอบครัว การต่อสู้ระหว่างหัวใจของทั้งคู่เริ่มต้นจากความขัดแย้ง กริชพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมและข้อเสนอที่ยั่วยวนใจเพื่อซื้อใจเธอ แต่ปานชีวาไม่ยอมปล่อยไร่นี้ไปง่ายๆ ฉันไม่สนใจว่าไร่ชานี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่สำหรับคุณ ปานชีวาพูดด้วยเสียงหนักแน่น สำหรับฉันมันคือบ้าน คือชีวิตของครอบครัว กริชหัวเราะออกมา เธอจะอยู่กับความหลังได้ยังไงล่ะ ปานชีวา ชีวิตมันต้องเดินหน้าไม่ใช่เหรอ ชีวิตของฉันเดินหน้าไปตามทางของมันเสมอค่ะ เพียงแค่ไม่ใช่ทางที่คุณต้องการ เธอตอบกลับอย่างมั่นใจ การเผชิญหน้ากันทำให้กริชเริ่มสับสน เขาไม่เคยเจอใครที่กล้าปฏิเสธข้อเสนอของเขา ทั้งยังรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน เมื่อเวลาผ่านไป กริชเริ่มเรียนรู้ว่าเงินและอำนาจไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ความรักและความผูกพันที่ปานชีวามีต่อไร่ชาและครอบครัวของเธอทำให้เขาต้องมองชีวิตจากมุมมองใหม่ ความต้องการที่จะได้เธอมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในใจเขา ความปรารถนาที่แท้จริงของเขาคืออะไร มันเป็นความสำเร็จทางธุรกิจ หรือบางทีอาจเป็นหัวใจของปานชีวาเอง เรื่องราวแห่งหัวใจที่ผูกพันกับความปรารถนาอันลึกล้ำของกริชและปานชีวา จะลงเอยอย่างไร เมื่อความรักที่ไม่ได้ตั้งใจกลายเป็นสิ่งเดียวที่ทั้งคู่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ กริดกลับมายังไร่ชาอีกครั้ง หลังจากครั้งแรกที่เขาเผชิญหน้ากับปานชีวา เรื่องการซื้อที่ดินไม่สำเร็จอย่างที่เขาคาดหวัง ความเย่อหยิ่งในตัวเขาเองทำให้เขาไม่อาจยอมรับความพ่ายแพ้นั้นได้ เขาตัดสินใจว่าต้องการเข้าใจเธอมากขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่อซื้อที่ดิน แต่เพื่อค้นหาว่าทำไมเธอถึงกล้ายืนหยัดต่อต้านเขา การมาเยี่ยมไร่ของกริดในครั้งนี้แตกต่างไปจากครั้งก่อน เขาไม่พูดถึงเรื่องเงินหรือข้อเสนอใดๆ แต่กลับแสดงท่าทีที่สงบลง และแสดงความสนใจอย่างจริงจังในการเรียนรู้วิธีการปลูกชา เขาเดินตามปานชีวาไปตามแถวต้นชา พยายามซึมซับบรรยากาศเงียบสงบที่เธอชอบ คุณเคยทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเงินหรือเปล่า ปานชีวาถามในขณะที่เธอกำลังสอนวิธีการเก็บใบชา กริดนิ่งไปครู่หนึ่ง คำถามนั้นเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของเขา เขายังไม่เคยหยุดคิดถึงสิ่งที่ไม่มีมูลค่าเงินตรามาก่อน ทุกอย่างที่เขาทำในชีวิตมักเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความรัก ผมไม่แน่ใจว่าผมเคย เขายอมรับ แต่บางที ผมกำลังเริ่มเข้าใจว่ามันเป็นยังไง ปานชีวามองเขาด้วยสายตาที่นิ่งสงบบางครั้ง การทำอะไรบางอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทน มันทำให้เราพบความสุขที่แท้จริง ในขณะที่กริดเดินตามปานชีวาผ่านแปลงชา เขาเริ่มมองเห็นความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นในชีวิตเรียบง่ายที่เธอเลือก ความสงบของไร่ชา ความรักที่เธอมีต่อผืนดินนี้ และการที่เธอไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจเงิน ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองถูกเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย หลายวันผ่านไป การมาเยือนของกริดกลายเป็นเรื่องปกติ เขาใช้เวลาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกชา และได้รู้ว่าการทำงานหนักเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่เธอรักนั้นมีค่าอย่างไร ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกที่เขามีต่อปานชีวาก็เริ่มเปลี่ยนไป จากความต้องการเอาชนะ กลายเป็นความปรารถนาที่ลึกซึ้งและจริงใจ คืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่ยืนอยู่ใต้แสงดาว ปานชีวาหันไปมองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม คุณจะไปจากที่นี่เมื่อไหร่ กริดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ผมไม่รู้อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ คุณไม่ได้คิดจะซื้อที่ดินฉันแล้วใช่ไหม น้ำเสียงของปานชีวาแฝงด้วยความประหลาดใจ กริดยิ้มบางตอนนี้ผมสนใจอย่างอื่นมากกว่านั้น ปานชีวาเริ่มรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนี้คืออะไร ระหว่างพวกเขามันคือความผูกพันที่เริ่มต้นจากความขัดแย้งและเติบโตขึ้นจากการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรืออาจจะเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น กริดไม่รู้ว่าเส้นทางนี้จะพาเขาไปที่ไหน แต่เขารู้เพียงอย่างเดียวว่า หัวใจของเขาเริ่มต้องการบางสิ่งที่ไม่ใช่เงินหรืออำนาจ มันเป็นความปรารถนาที่แท้จริง ความปรารถนาที่เกี่ยวข้องกับหัวใจของปานชีวา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลายเดือนที่กริดใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับปานชีวา ความผูกพันระหว่างพวกเขายิ่งลึกซึ้งขึ้น ทั้งสองต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน กริดไม่ใช่คนที่เคยวางแผนการชีวิตไว้ด้วยเงินและผลประโยชน์อีกต่อไป เขาเริ่มเข้าใจความสุขที่เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆ รอบตัวและคนที่สำคัญต่อเขามากที่สุดในเวลานี้คือปานชีวา เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน ปานชีวาเดินอยู่ในไร่ชา เธอเงียบสงบเหมือนทุกครั้ง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความคิดสับสน กริดได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ แต่เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นจากความขัดแย้ง แต่บัดนี้มันพัฒนากลายเป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยคาดคิด กริดเดินเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ เขาหยุดอยู่ข้างเธอ ทั้งคู่เงียบงันอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพูดขึ้น ปานชีวา ผมมีบางอย่างจะบอกคุณ เธอหันไปมองเขาในแสงเย็นของดวงอาทิตย์ ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมาถึงจุดนี้ กริดพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ชีวิตของผมเคยเป็นแค่การไล่ตามความสำเร็จ การได้มาซึ่งสิ่งที่ผมต้องการ แต่คุณทำให้ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่าง ปานชีวานิ่งฟัง น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่ชายผู้เย่อหยิ่งและเต็มไปด้วยอำนาจที่เธอเคยรู้จัก ผมรักคุณ ปานชีวา คำสารภาพของเขาดังออกมาอย่างตรงไปตรงมา และผมไม่สนใจว่าที่นี่จะมีมูลค่าเท่าไหร่ หรือจะมีใครอยากได้มัน ผมสนใจแค่คุณ และผมอยากอยู่ที่นี่กับคุณ ปานชีวาตกตะลึง คำพูดของกริดทำให้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น เธอไม่เคยคิดว่าชายคนนี้จะกลายเป็นคนที่เธอรัก แต่ความรักที่เกิดขึ้นนั้นชัดเจนเกินกว่าที่เธอจะปฏิเสธ คุณแน่ใจหรือ เธอถามเสียงแผ่ว นี่ไม่ใช่เพียงความรู้สึกชั่วคราวใช่ไหม กริดยิ้มบาง รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ ผมแน่ใจมากกว่าที่เคยแน่ใจในชีวิต ผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นอกจากคุณปานชีวามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย น้ำตาที่ไม่คาดคิดเริ่มไหลออกมา แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอพยักหน้าเบาๆ ฉันก็รักคุณ กริดทั้งคู่ยืนมองกันภายใต้แสงตะวันที่ค่อยๆลับไป เสียงลมพัดผ่านใบชาสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและงดงาม พวกเขากอดกันแน่น หัวใจของทั้งสองประสานเป็นหนึ่งเดียว ความปรารถนาของกฤษที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจและเงินทอง กลายเป็นความรักที่แท้จริงและเรียบง่าย ปานชีวาทำให้เขาได้รู้ว่าชีวิตที่มีค่าที่สุดคือชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข ไม่ใช่ความสำเร็จหรือทรัพย์สิน ในที่สุด ความปรารถนาแห่งหัวใจก็ได้บรรลุผลสมบูรณ์ และทั้งคู่พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน